สาวมาว่าวบอกว่าอีพอ สมัยเนี่ย คิ้วธรรมดานะมันบ่งาม ไปใส่มาใส่บ่มีไผมองดอก มันต้องคิ้วสามมิติเขาก็ถามว่าอีหลีบ่อีหลาบอกเอาอีหลีซะแล้วบ่เสือเด้อคอยเฮ็ดได้ เอา คันมึงเฮ็ดได้มึงเฮ็ดได้พ่อโลดออกมางามเด้อบอกงามงามขนาด หรือว่าเฮ็ดมาบ่เคยผิดหวังดอกอีพ่อเสื้อค่อย ลูกสาวเว้าอย่างสั้นเอาในเมื่อลูกมั่นใจอย่างสั้นเอาก็เฮ็ดโลดป้าดสิละเอา เสร็จแล้วยังก็เสร็จแล้วก็จะให้เบิ่งว่า คิ้วสามมิติมันสิงามปานใด คันมันงามกระดอกกระเดียบ่เด้อสิงามคักบ่ล่ะอ้าวเบิ่งกันโลดเป็นจังไดล่ะเป็นไงงามบ่ คันงามจังซี่มันสิออกจากบ้านได้บ่ โอ้ยอีปอบมึงเนาะสมเป็นตาเฮ็ด โอ้ยรอรอรอคักเถอะไหนบอกว่าณเดชน์ชิดซ้ายเออ เอ่อเคนผู้พุ่มชิดขวา ส่วนกูนี่ลงคลองไปเลย โอ้ยอีหล่าเอ้ย กูจะออกจากบ้านได้บ่เนี่ย แล้วปากกาเมจิเอาปากกาเมจิเขียนคันลบเนี่ยเขาบอกต้องเอาไอ้สไลด์กับเอาสกอตไบถู โอ้ยมันสิแสบปันใดพี่น้องลองคิดฮอดเบิ้งลองคิดเบิ้งว่ามันสิแสบปันใดพอพอพอเนาะสนุกกันกันเที่ยวพอแล้วพอแล้วกูสิแสบกูสิไปล่างแล้วกูกูอายคนในบริษัท